สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีพัสดุมาส่งบ้านนุชอีกแล้วนะคะ ก็เป็นพัสดุกล่องชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มสองชิ้นนะคะ แล้วก็มีชิ้นเล็กอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยว เรามาแกะไปพร้อมกันดีกว่าว่าข้างในมันคืออะไรนะคะ อันเนี้ยนุชสั่งตั้งแต่ก่อน ปีใหม่นะคะ แล้วก็ร้านเพิ่งจะส่งของมาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันเลยดีกว่าว่าข้างในมันคืออะไรนะคะ แสงอาจจะแยงตานิดนึงนุชอาจจะแบบทำตาหยีนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือหันหน้าสู้แสงนะคะ มา เรามาเริ่มด้วยการเปิดกล่องใหญ่กันก่อนแล้วกัน มันคืออะไร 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 ก็อาจจะได้ยินเสียงรถบ้างนะคะ เพราะว่าบ้านนุชอยู่ติดถนนหลักในหมู่บ้านนะคะ ก็จะได้ยินเสียงรถวิ่งค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ กล่องใหญ่กล่องแรกที่ได้มาคืออะไร สิ่งแรกนะคะ รอเรือชัดมากนะคะ เราจะต้องตั้งใจแกะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะค่อนข้างที่จะเสียดายบับเบิ้ลนะคะ มันสามารถเอาไปใช้ต่อได้นั่นเองนะคะ ออย อ่ะ สิ่งแรกนะคะที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่ ฟอกสีผมนะคะ แล้วก็เล่นสีผมโทนบนโทนเทานะคะ อันนี้คือแชมพู Silver นะคะ แชมพูเทานั่นเองนะคะ สามารถใช้ได้แล้วก็ถามว่าผมสีแบบนุชสามารถใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ แต่มันจะให้ความหม่นค่อนข้างที่จะน้อยมาก เพราะว่าพื้นผมเราไม่ได้โดนฟอกโดนกัดนะคะ มันจะไม่ได้ความหม่นมากนะคะ แนะนำสำหรับผมฟอก ผมที่สว่างตั้งแต่ระดับ เจ็ด แปด เก้า ขึ้นไปนะ สามารถใช้แชมพูเทาได้สระ ครั้งหนึ่งทิ้งไว้ครั้งละ สิบ นาทีนะคะ แนะนำว่าอาทิตย์หนึ่งใช้แค่ สอง ครั้งก็พอต่อสัปดาห์นะคะ อย่าใช้เยอะเพราะว่ายิ่งใช้เยอะนะคะ ผมก็จะยิ่งแห้งนะคะ แล้วก็หยาบกระด้างนะคะ มันเป็นการเติมเม็ดสีนั่นเองนะคะ ไม่ต้องสระทุกครั้งที่เราสระผมอาทิตย์หนึ่งแค่ สอง ครั้งก็พอ สระรอบละ สิบ นาทีทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยทรีทเมนต์สูตรเข้มข้นที่มีเนื้อเข้มข้นและสามารถทำให้ผมเรานิ่ม ได้ดีนั่นเองนะคะ ของนุชก็คือใช้เหมือนกันนะคะ นุชจะใช้แชมพูม่วงแชมพูเทาสลับกันไปนะคะ อาทิตย์ละครั้งของนุชไม่ไม่ไม่ได้ทำบ่อยนะคะ แชมพูเทานุชสั่งมาน่าจะ น่าจะยี่สิบขวดอะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้นะคะ อ่ะ อันนี้คือสี่ขวดแล้วนะคะสี่ แปดนะคะ เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบสี่ ขวดนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะจะเป็น โลม้วนผมนะคะ เสียบไปกับหัวไดนั่นเองนะคะ แล้วมันก็จะทำการม้วนผมของเรานะคะ ใครที่ใช้ไม่เป็นนะคะ ไปหาดูคลิปนะคะ นุชทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เนี่ย ม้วนผมได้นะคะ สำหรับใครที่แบบ ผมไม่ได้แข็งแรงมาก ไม่ได้แบบตรงทื่นนะคะ
สำหรับผมเส้นใหญ่ก็จะเอาไม่ลงนะคะ เอาไม่อยู่นะคะ แนะนำว่าให้แบ่งเป็นช่อบางๆ ไม่ต้องหนามากนะคะ แล้วก็ถ้าผมตรงมากๆ เน้นใส่โฟมด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยม้วนได้เลยนะคะ ม้วนจะตั้งขึ้นกับคว่ำลงนะคะ อยู่ที่ว่าเราอยากได้ลอนม้วนเข้าหรือว่าม้วนออกนะคะ มันจะมีลูกศรบอกอยู่ที่ตัวกลวยอันเนี้ยนะคะ ตัวกลวยม้วนลมนะคะ นุชเรียกไม่ถูกกันว่าเรียกอะไรดีนะคะ นั่นแหละ มันจะใส่ได้กับไดเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ ความกว้างของเขานะคะ แค่ถอดหัวเก่าของมันออกนะคะ แล้วก็เสียบลงไปเลยนะคะ มาคราวนี้ตัวนี้นะคะ จะเป็นทรีทเมนต์ ที ยู นั่นเองนะคะ เนื้อครีมมีความเข้มข้นนะคะ เนื้อครีมเป็นสีขาวนะคะ ความเข้มข้นคือเข้มข้นมาก คือคว่ำยังไงก็คือไม่มีหก ไม่มีไหล เนื้อครีมไม่มีความเหลวเลยนะคะ ราคาไม่ได้สูงมากนะคะ กลิ่นหอมติดผมด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ขนาด ห้าร้อย กรัมนะคะ อันนี้คือ เนื้อครีมคือเต็มกระปุกแน่นๆเลยนะคะ นี่คว่ำให้ดูเลยนะคะ คือไม่มีการไหลเลยจ้า เนื้อครีมคือเข้มข้นมากจริงๆนะคะ น่าจะได้มาห้ากระปุกนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ เพราะนุชสั่งมานะคะ มา เดี๋ยวเราก็จะมาดูกล่องที่สองกันนะคะ ว่าเรามีสินค้าตัวไหนอีกบ้างนะคะ กล่องแรกผ่านไปแล้วนะจ๊ะ มา กล่องที่สองต่อกันเลยนะคะ ไม่รอช้านะคะ คือไมค์นุชมันดับไงนุชก็ไม่รู้นี่นุชต้องมาอัดเสียงใส่ไปที่หลังนะคะ ลืมชาร์จแบตไง มาจ้า ตัวแรกนะคะ ที่เราเปิดกล่องปุ๊บเจอนะคะ ก็คือ ครีมยืดขั้นตอนเดียวนะคะ ของ CALODIA นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อครีมกลิ่นนุชว่าไม่ค่อยได้ฉุนมากนะคะ แต่ขอบอกว่ายายืดตัวเนี้ยเหมาะกับช่างมืออาชีพเท่านั้นนะคะ มันเป็นครีมยืดขั้นตอนเดียวนะคะ ไม่เหมาะกับผมที่หยิกเยอะๆ ผมเส้นใหญ่นะคะ หยิกหย่อยเอาไม่ลงนะคะ เหมาะกับผมที่อ่อนแอชี้ฟูนะคะ แล้วก็เส้นเล็กเส้นกลางนะคะ เส้นใหญ่หยิกหนาเยอะๆเอาไม่ลงนะคะ ถ้าใครหยิกเยอะๆนะคะ แนะนำให้ไปยืดยายืดแบบสองขั้นตอนแทนนะคะ อันนี้มันจะเหมาะกับผมที่เส้นกลาง เส้นเล็ก ผมอ่อนแอ ผมไม่ได้หยิกเยอะๆนะคะ แล้วก็ยืดจบแล้วนะคะ ทำเคราตินสดทับได้เลย ผมก็จะเงาจะนุ่มจะเด้ง อ้อ แล้วก็ครีมยืดตัวนี้นะคะ สามารถยืดตรงได้แล้วก็ดัดได้นะคะ ยาโกกของเขาเราก็จะใช้เป็นยาโกกน้ำยาสำหรับล็อกผมดัดนะคะ สามารถยืดได้แล้วก็ดัดได้นั่นเองนะคะ นุชสั่งมาน่าจะสามถุงนะคะ ต่อมาจะเป็นยายืดสองขั้นตอนนะคะ ของ CALODIA นั่นเองนะคะ น้ำยาตัวนี้นะคะ เรียกอย่างหนึ่งคือน้ำยายายืดถุงฟ้าค่ะ ช่างบางคนก็จะเรียกยายืดถุงฟ้านะคะ แต่ชื่อของเขาก็คือ CALODIA ยืดสองขั้นตอนนะคะ CALODIA ตัวนี้นะคะ แนะนำเลยว่าใครที่ผมเส้นใหญ่ หยิกเยอะๆแบบหยิกหย่อยๆนะคะ ใครที่แบบว่าเอาไม่ลงน้ำยาตัวเนี้ยของ CALODIA นะคะ สามารถยืดตรงได้นะคะ ทิ้งระยะเวลาให้ได้ เช็คความยืดหยุ่นให้ได้ เพราะนุชลองแล้วนะคะ หยิกเยอะๆตัวเนี้ยเอาลงแน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถยืดได้แล้วก็ดัดได้เช่นกันนะคะ ใช้ดีใช้ดีอยู่สำหรับใครที่ผมหยิกเยอะๆนะคะ สำหรับช่างผมมืออาชีพเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อไปยืดเองนะจ๊ะ เอาไปให้ช่างยืดให้จ้ะ เข้าร้านเสริมสวยจ้ะ เสียตังค์เถอะจ้ะ ยืดเองเดี๋ยวโคนหักนะจ๊ะ ไม่คุ้มกันจ้ะ เพราะว่ายายืดอ่ะมันจะมีแบ่งเกรดไปว่าสำหรับผมยังไงนู่นนี่นั่น มันไม่ใช่ว่าถุงเดียวยืดได้ทุกสภาพเส้นผมนะคะ ไม่ใช่นะคะ เมื่อกี้ก็เป็น ทรีทเมนต์ ที ยู นะคะ ของอ่ะตอนนี้ยังได้มาไม่ครบนะคะ น่าจะยังมีขาดอยู่อีกสองลัง สองหรือสามลังประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าสินค้ามาอีกนะคะ นุชก็คือจะมาแกะคลิป แกะกล่อง แกะพัสดุให้กับคุณคุณดูอีกนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะเก็บของใส่กล่องนะคะ แล้วก็เตรียมติดป้ายละคงราคาหนูหนีนั่นนะจ๊ะ ใครที่สภาพผมมีปัญหานะคะ ก็ไปหาซื้อสินค้าเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ คือนุชอะมีสินค้ามากมายเกือบห้าร้อยรายการนะคะ แล้วก็สต็อกของไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้สินค้าตัวสุดท้ายที่นุชจะแกะให้ดูนะคะ ก็คือเป็นถุงนิ้วสำหรับเล่นเกมนะคะ นุชเล่นเกมเกมเดียวเลยคือเล่นเกม พับ จี นะคะ พับ จี Mobile นะคะ สั่งสี่ชิ้น ฟรีหนึ่งชิ้น แล้วก็ฟรีกล่องนะคะ กล่องเก็บถุงนิ้วของเขานะคะ แนะนำว่าใครที่ชอบเล่นเกมนะคะ ถุงนิ้วใช้อาทิตย์หนึ่งแล้วกรุณาซักนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการหมักหมมของแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ทำให้ถุงนิ้วเรามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นิดนึงนะจ๊ะ กรุณาใช้แล้วก็ซักนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ในที่ร่มนะคะ อย่า อย่าแบบเล่นจนแบบว่าไม่ได้ซักเลย บางคนเป็นนะคะ เล่นแบบว่าไม่ได้ซักเลยนะคะ แล้วก็พอมันเยินก็คือทิ้ง แต่ของนุชอะจะใช้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะซัก แล้วก็จะเปลี่ยนคู่ใหม่ จะสลับกันอย่างเงี้ย เออ ใช้ไปซักไป ใช้ไปซักไปนะ จนกว่ามันจะยืดย้วยยานก็จะทิ้งนะคะ จะให้กล่องเหล็กมาอันนึงนะคะ ก็จะเป็นถุงมือ ถุงนิ้ว ต้องบอกถุงนิ้วห้าคู่นะคะ แล้วก็กล่องเหล็กหนึ่งกล่องสำหรับใส่ถุงนิ้ว เวลาเราเอาไว้เล่นเกมแล้วนั่นเองค่ะ จะได้หาง่ายๆ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ในกล่องหรอกจริงๆ ให้ตายเหอะ ไว้ข้างนอกแล้วค่ะ ไม่เจอคู่อยู่ไหนวะ คู่อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีให้ก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันไม่ได้ใช้ไง เออ นี่แหละ ก็แกะของครบเรียบร้อยนะคะ สองกล่องใหญ่กับหนึ่งพัสดุชิ้นเล็กๆ เล็กๆนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะรออีกสองกล่องนั่นเอง ถุงนิ้วอะนุชบอกเลยนะว่าใครที่เล่นเกมนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ถุงนิ้วนะคะ แล้วหน้าจอของคุณอะมันจะทัชสกรีนแบบลื่นมาก ลื่นปื๊ดเลยนะคะ มันจะไม่มีการเสียดสีแบบฝืดๆ อะไรอย่างเงี้ย นุชจะใส่ถุงนิ้วแค่นิ้วโป้งนะคะ เพราะว่านุชจะใช้นิ้วโป้งเป็นหลัก แล้วก็นิ้วอื่นก็เราจะใช้ปุ่ม ปุ่มช่วยอะไรอย่างเงี้ย เออ ใครที่แบบว่ากดที่ปุ่มหน้าจอเดียวก็ใส่ไปเลยค่ะ สี่นิ้วนะคะ แต่นุชอะใช้นิ้วปัดที่หน้าจอแค่สองนิ้ว ก็คือจะใส่แค่สองนิ้วเท่านั้น บางคนเห็นไหม เคยเห็นไหมนักสตรีมเขาจะใส่สี่นิ้วเลยอะไรเงี้ย แต่แล้วแต่บางคนนะคะ แต่นุชอะจะใช้ตัวจอยช่วยอีกทีหนึ่งนะคะ นั่นแหละ มันจะง่ายเราถนัดอย่างนั้น เพราะเรา เพราะว่าเราเริ่มใช้ตั้งแต่แรกๆนะคะ คราวนี้มันก็จะชินกับการใช้จอยช่วยยิงอะไรประมาณเนี้ย คือมือเรามันเล็กไง นิ้วเรามันสั้นไง บางคนนิ้วมันยาวมือใหญ่มันก็เนาะ มันก็เล่นถนัดเลย แต่เราอ่ะมือมันเล็กนิ้วมันสั้นไง เออ นิ้วไม่ยาวไง ไม่ถนัด ไม่ถนัดมือ ก็เลยต้องหาตัวช่วยนะคะ มันไม่เรียกว่าเป็นการโกงนะคะ มันไม่ได้โกงค่ะ เราไม่ได้ใช้แบบพวกแบบ ใช้อะไรนะ เปิด เปิดการยิง หรือว่าตัวช่วยในการมองทะลุเป้า เราไม่เติมโปรพวกนี้นะคะ เติมโปรการมองเห็น เติมโปรทะลุเป้า นู่นนี่นั่น มันจะมีการโกงอยู่นะคะ แต่เราไม่ใช่ค่ะ เราใช้ฝีมือล้วนๆนะคะ ใครที่อยากติดตามนุชนะคะ กับช่องเล่นเกมนะคะ ก็คือไปหาชื่อนะคะ ชื่อว่ายิงกูจังนะคะ นุชจะแยกช่องแล้วนะคะ อีกช่องหนึ่งก็คือจะลงเกี่ยวกับคลิปการเล่นเกมหมดเลยนะคะ จะไม่รวมแล้ว มันงง มันมั่วตัวไปหมดนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ กับการแกะกล่องพัสดุจ้ะ